ลองพากย์แบบหนังโบราณให้หน่อยสักรอบหนึ่ง
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
พากย์แบบหนังโบราณให้หน่อย
ได้ แบบต้องเล่นด้วยนะโอเคแบบเป็นคุณพระนะ
แน่นอน
น้องอันใช่ไหมครับโอเค คุณพระกับหญิงอันนะ อันนี้เจอกันที่ ท่าน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ผิดเรื่องมา
เตรียมตัวเตรียมตัว
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม หญิงสาวผู้อ่อนหวานในนามลูกของท่านเจ้าขุน หญิงอัน เป็นผู้สง่างามพร้อม แต่เธอก็เลือกชายในคู่ครอง ที่จะมาคู่ครองกับเธอ หญิงอันเดินเล่นอยู่ตรงชานบ้าน เดินเล่น เดินไปฝั่งนู้นด้วยครับเดินไปฝั่ง คุณพระแบบแจวเรือผ่านมา แจวเรือผ่านมา มองเห็นหญิงอัน โอ้ โอ้ คุณพระพยายามเรียกร้องความสนใจในการพายเรือแบบ moonwalk พายเรือถอยหลัง พายเรือหมุนรอบหนึ่งรอบ หญิงอันรู้สึกประทับใจ ไม่เคยเจอคุณพระบ้านไหนเป็นอย่างนี้มาก่อน หญิงอันก็เลยเรียกไปที่ท่าน้ำแล้วกวักมือ
พี่รักครับ
ไม่ใช่ คุณพระแบมก็เลยโชว์ skill สุดท้ายเพื่อมัดใจหญิงอันพายเรืออย่างเร็วพายเรืออย่างเร็วแล้วทิ้งโค้ง
ภายในเรือ เอนจิน
พายเรืออย่างเร็วแล้วทิ้งโค้งพร้อมกับหันกลับมาพูดว่า
พูดว่า
ไปกับพี่ไหมจ๊ะ
ไปกับพี่ไหมจ๊ะอ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่
นี่อุตส่าห์ชมเขาโฆษณาคุณเลยนะเนี่ยโอเคพร้อมไหมครับพายเรือมาอย่างเร็ว
โอ้ไปบอกผมก่อนเลยนะเนี่ย วัง
ทิ้งโค้ง
ปุ้งน้ำกระจาย
พูดว่า
ไปกับพี่ไหมจ๊ะ
หญิงอันเห็นดอกกุหลาบในมือ ไม่ถือสาน้ำที่กระเด็นมาโดนหน้า
เขาเปลี่ยนเรือไป เจตสกี
ใจเย็นเขาสอนไม่ได้เขาใส่กระโปรง
อ้าวครับผม
หลังจากเมื่อได้รับช่อดอกไม้แล้วหญิงอันรู้สึกประทับใจในตัวคุณพระมากก็เลยเอ่ยถามคุณพระไปว่า คุณพระมาจากบ้านหลังใดหรือ
คุณพระมาจากบ้านหลังใดฤา
มาจากรามอินทราจ้ะ
คุณพระก็เลยชวนไปหาอะไรกินรองท้องก่อนที่จะถึงมื้อเย็น
ตรงหน้ารามอินทรา มีตลาดเรียบด่วน อยากไปไหมจ๊ะ
หญิงอันไปไหมครับ ไปค่ะ
เชิญขึ้นเรือ
เชิญขึ้นเรือ แจวมาแจวจำเจ็บน้ำดิ่งไหลลึกนึกถึงคนแฟน จะแอบอะไรจากนั้นเนี่ยมาทางนี้ จะไปไหนใกล้ล่ะ
คุณแม่มันช้า
มาทางนี้มาทางนี้เอาถึงเรือนตลาด
เรียบด่วน
เลียบด่วน เจอไส้กรอกที่เตรียมไว้เพื่อ
โอ้โห
มอบให้หญิงอันประทับใจ
ยุค นั้นไส้กรอกด้วยครับผม
นั่นก็คือไส้กรอกแฟรงค์หมูหนังกรอบไมโครเวฟคุณพระไม่น่าเชื่อสมัยที่นั้นมีไมโครเวฟ
โอ้มีไมโครเวฟด้วยโอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วบอกว่า ให้คุณพระบอกหญิงอันว่าเราเชื่อว่าหญิงอันคงไม่เคยกินแบบนี้เพราะว่าไม่มีบ้านไหนมีไมโครเวฟนอกจากตลาดเลียบด่วนบอกเลย
พี่เชื่อว่าน้องอันเนี่ยคงไม่เคยกิน สิ่งที่เรียกว่าไส้กรอก มาก่อนและไม่รู้จักไมโครเวฟ พระนั่งเรือนี้มันแบบโดราเอมอน ข้ามอนาคตมาเพื่อเจอหญิงอัน
อย่าเพิ่งป้อนอย่าเพิ่งป้อนอย่าเพิ่งป้อนก่อนจะป้อนเรามี wording พิเศษให้กับผู้หญิงคนนี้
กินแฟรงค์หมูเขาบอกว่า วอนอย่าตัดหน้าน้อง น้องคนนี้อยากบอกว่าวอนพี่อย่าไปรักใคร ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ออกมาจากปากข้า มันจะเป็นความจริง
พร้อมกับป้อนไส้กรอกที่อุ่นด้วยระบบไมโครเวฟซึ่งสมัยก่อนไม่มี
พร้อมไหมจ๊ะ เชิญจ๊ะ
หญิงอันครับงับ
งับ
โอ้ รสชาติของการที่ออกมาจากไมโครเวฟง่ายและก็สะดวกขนาดนี้เป็นยังไงบ้างครับหญิงอัน
หอมอร่อยเหมือนน้องแบมเลยค่ะ
เอาละครับผมไปไม่ถูกเลยนะ